มินนี่เป็นพิงคุใช่ไหมแล้วทุกคนมาทำงานอย่างนี้แฟนว่าไหม
อุ๊ยไม่มีค่ะ
อ่านี่อยู่เป็นนี่อยู่เป็น
ช่วงนี้ของใหม่มาแรง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series
เราต้องได้ก่อนดิพอรู้เลยบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อยได้ป่ะ
อุ้ย ดี แอล เอส เอส Gen สาม
อ่า
Support กับ อาร์ ที เอ็กซ์ Gen ใหม่ ภาพสวยสมจริงขึ้น
อันนี้คือระบบอะไรครับ
NVIDIA Canvas ครับ
ผมกำลังจะทำภาพภูเขาเอ๊ะรู้สึกว่าอยากให้มีภูเขานูนๆสูงๆข้างหลังหน่อยปึ๊บ นี่ไง สองลูกปุ๊บนี่ไง เฮ้ยเริ่มไม่ค่อยเหมือนภูเขาแล้วนะ มันเริ่มเหมือนอะไร
ยังเหมือนอยู่ค่ะยังเหมือน
เหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะสวัสดีครับที่นี่คือ เจ บี ครับแน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่ในอัครสถานที่บอกว่าได้เลยว่าตอนนี้ยอดขายของเขาเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับไม่น่าเชื่อนะคือยิ่งใหญ่อลังการมากๆคือตรงนั้นเป็นหนึ่งประเด็นแต่ประเด็นสำคัญคือว่าเรามาตรงนี้เรามาเจอกันแบบนี้มาดูกันหน่อยว่าวิวัฒนาการในสมัยนี้การปรับเปลี่ยนทุกอย่างหรือว่าการอัปเดตต่างๆเนี่ยมันไปถึงขั้นไหนกันแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศคนที่ live stream หรือว่าคนที่ stream เกมทุกอย่างวันนี้คุณเคลียร์แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นโนหนึ่งฮะหรือว่าความลื่นความคล่องตัวการใช้งานง่ายวันนี้เคลียร์ได้ทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูเป็น live studio ของทาง เจ บี นะครับแล้วก็เรื่องของระบบต่างๆที่เขาใช้ในการ live stream หรือว่าวิวัฒนาการที่เขาใช้งานเนี่ยมันมันถึงขั้นไหนกันแล้วนะไปดูข้างในพร้อมๆกันจะได้รู้ว่าตอนนี้ไม่ธรรมดานะ ขอสวัสดีลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ หาน้ำหาท่าเอาต้มยำปลากระพงเย็นตาโฟมาให้ลูกค้าทานก่อนเลยโทษครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อคุณพี่
ชื่อนัตโตะครับ
นักโต
ครับ
ผมกำลังอึ้งกับหลายๆอย่างตอนนี้ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็นี่คือห้อง live stream ของ เจ บี ว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่บ้าง
ตอนนี้กำลังเตรียมไลฟ์อยู่แล้วพี่
เตรียมไลฟ์ยังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ยัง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 
ผมเดินผ่านตากล้องได้เลยนะชื่ออะไรกันบ้างฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนี่ค่ะ
มินนี่เป็นพิงคุใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่กูนาโตริ
ของเจบีพิงคุมีกี่คนอะตอนเนี้ย
ตอนนี้มีสิบเอ็ดค่ะ
หรอแล้วทุกคนมาทำงานอย่างนี้แฟนว่าไหม
อุ๊ยไม่มีค่ะ
อ่านี่อยู่เป็นนี่อยู่เป็น
ค่ะ
แล้วคุณพี่
ผมตั้นครับผม
พี่ตั้นเรามีการ live stream ตรงนี้คือแทบจะทุกวันเลยป่ะ
อุ้ยเกือบทุกวันเลยฮะตรงนี้ครับ
ครับ
บอกเลยว่าสาระนี่แน่นๆ เรื่อง live stream เจ บี ช่วงนี้ของใหม่มาแรง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series
เอ๊ะมีใครมีไหมนะ
อุ้ย
เอ๊ะมีใครมีของไหมนะ
อ่ะ
มีกันยังมีกันยัง
ยัง
เราต้องได้ก่อนที่การ์ดจอแรงเราเล่นแล้วก็ลื่น
ครับผม ลื่นแน่
จะคือจะทำงานก็ได้จะตัดต่อจะอะไรมันก็ได้ยิ่งเล่นเกมอ่ะเราเล่นเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หงุดหงิดมากเวลาเล่นแล้วภาพมัน warp อะใช่ปะ
อ่า
warp แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็โมโหกันแล้วภาพไม่ตรงคำคำนี้เกลียดมากภาพไม่ตรงอ่ะ
พี่ตีพี่ใช้อะไรนะคือคิดเลขหรือเปล่าครับ
โอ้โหตายแล้วแรงของพี่อ่ะมันตรง
อ๋อ
เพราะพี่ใส่ อาร์ ที เอ็กซ์ อยู่แล้วแต่คือมันก็มีน้องๆหลายคนที่ภาพไม่ตรงอ่ะก็อยากจะให้เออ
อ๋อ ใช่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 
มาเปลี่ยนมาใช้เหมือนกันนะมันสวยงามเลยแล้ววันนี้ก็เราจะเตรียมตัวไลฟ์เรื่องอะไรครับ
อ่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เนี่ยนะฮะ มีฟีเจอร์ใหม่เปิดตัว
จริงป่ะ พอรู้เลยบ้างไหมเล่าให้ฟังหน่อยได้ป่ะ
อุ้ย ดี แอล เอส เอส Gen สาม
อ่า
Support กับ อาร์ ที เอ็กซ์ Gen ใหม่ ภาพสวยสมจริงขึ้น ลื่นขึ้นเล่นเกมดีขึ้น มันมี Ray Tracing ภาพ
คืออะไรอ่ะคืออะไร
ภาพเงาสมจริงมากขึ้นแต่พอเป็นการ์ดจอ
อ่า
อาร์ ที เอ็กซ์ ปุ๊บเนี่ย NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เขาจะมี เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลด้วย
เขาเหรอ
อ่าทีนี้แสงเงาสมจริงแถมเล่นลื่น ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์แล้ว
โอ
อืม
้แล้วจริงๆผมเมื่อกี้พี่คัตโตะใช่ไหมต้องบอกว่าไอเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมาขึงผ้า
ครับผม
green screen ข้างหลังแล้วอ่ะพาไปดูหน่อยได้ไหม
ไปเดี๋ยวผมพาไปดู
อ่า
อันนี้คือเครื่องในการ stream ของ
ตรงนี้เป็นเครื่องที่เราใช้ปล่อยไลฟ์ครับก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้านในการปล่อยไลฟ์ก็คือจะมีแอดมินที่คอยตอบแชทส่วนตรง
อ่าด่าด่ากับคนดูอ่า
เป็นคนไฟกับคนดูคนแรกเลย
อ่า นั่นคือแอดมินทางนู้น
ใช่
อ่าดูหน้าไว้ถ้าถ้า เจ บี ทะเลาะใครคนนี้
คนนี้แหละ
ไม่ใช่พี่กิ๊ฟนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือคนนี้คือคนนี้โอเค
ส่วนตรงนี้จะเป็นเครื่องของปล่อยไลฟ์เป็น switcher ที่ตัดกล้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีโปรแกรมที่มากับทางการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ NVIDIA Broadcast
อ่า
ก็คือปกติแล้วพี่พี่ stream อยู่แล้วพี่ปล่อยในโปรแกรมอะไรครับ
พูดว่าปล่อยในนี่ปล่อยคือคือคือเรา stream ด้วยโปรแกรมอะไรใช่ไหม
stream ใช่ออกกับอะไร
Streamlabs
อ๋อ Streamlabs
เออ
มันก็ โอ บี เอส เหมือนกัน อันนี้ผมก็ใช้ โอ บี เอส เหมือนกัน แต่ว่าโปรแกรมที่ใช้เสริมก็คือ NVIDIA Broadcast เฮ้ยภาพสวยขึ้นหรือว่าเอ่อเรื่อง background พื้นหลังอะไรเงี้ยที่เราสามารถเอาไปใส่ได้ อันนี้คือหน้าตาของ NVIDIA Broadcast
คือจะเพิ่มประสิทธิภาพของการยิงภาพออกไป
ใช่
ให้มันดูสมจริงสวยขึ้นอ่า
สวยขึ้นสมจริงขึ้น อย่างมันจะมีฟิลเตอร์อะพี่
โอเค อันนี้อันนี้อันนี้คือที่ใส่ฟิลเตอร์แล้ว
ใช่ครับ ก็คือหน้าชัดหลังเบลอครับ
โอเคคือเลือกได้ด้วยว่าจะเอาเบอร์ขนาดไหนอ้าว
ใช่ครับ อันนี้ก็เบลอสุดแล้วจะมีอย่างที่บอกไปก็ไม่ต้องใส่ green screen ก็ได้ครับ แต่
เอออันนี้อันนี้อันนี้ผมอยากรู้มากเลยพี่มันมันคือยังไงอ่ะ
อันเนี้ยครับคือเราไม่ต้องถึง green screen ตัวระบบของตัว NVIDIA Broadcast จะสามารถตัดให้เราได้เลยอัตโนมัติ
แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าอยากได้เป็น
ใช่ครับ เลือกได้ด้วยว่าเราอยากได้เป็น background แบบไหนครับ
อันนี้พี่ใช้การ์ดจออะไรอ่ะ
การ์ดจอจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ครับ ของ NVIDIA เหมือนกัน
สามศูนย์แปดศูนย์ผมใช้สามศูนย์เก้าศูนย์อยู่ก็ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
อ้าวเวรแล้วทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
อาร์ ที เอ็กซ์ ใช้ได้หมดเลยพี่
เอาเหรอ
คือทั้งห้องเนี้ย ทั้งห้องเนี้ยเราใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ หมดเลย
อ๋อแล้วต้องไปโหลดเป็นโปรแกรมนี้จากไหนอ่ะ
โปรแกรมฟรีครับพี่
เอาก็ฟรีด้วย
ฟรีด้วย
คือได้ใช้ประสิทธิภาพของการ์ดจออย่างเต็มที่เนาะบางทีเผลอใส่เสื้อเขียวเข้าไปอย่างเงี้ยเหลือแต่คอ
อ๋อ เหลือแต่คอ
เหลือแต่คอใช่ ระบบอื่นๆโดยรวมของของคอมพิวเตอร์ตัวนี้เวลาที่การ stream ให้มัน smooth ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับการ์ดจออย่างเดียวไหม
อือฮึ ส่วนหลักๆก็คือการ์ดจอแต่ส่วนตัวเนี้ยมันจะมีตัว ซี พี ยู ที่เป็น Intel เจ็ดสิบสอง จะช่วยในการทำให้ไลฟ์ของเราเนี่ย stream ลื่นขึ้น
เรื่องของกราฟิกเนี่ยครับเราก็อยากจะใส่กราฟิกลงไป
อืม ใช่
มันตอนนี้มันต้องไปหาที่ไหนยังไง
คือที่ทาง เจ บี ครับ เราก็จะมีทีมกราฟิกที่คอยทำกราฟิกให้ทางไลฟ์อยู่แล้วครับ เพื่อที่จะเข้ามาใส่ในนี้ครับ
เอางี้ถ้าคนดูทางบ้านบอกผมทำของผมคนเดียวแล้วผมจะไหวได้ยังไงล่ะมีมีตั้งหลายคน
ไหวโอ้โหไหวเราเดี๋ยวนี้เรามี
ได้ใช่ไหม
เอ ไอ ช่วย
อ่าไปดูข้างใน
ไปเดี๋ยวมาไปดู
ว่าเขาทำยังไงดีกว่าอันนี้คือห้องอะไรครับพี่กระต่อ
ก็คือจะมีส่วนของถ่ายคลิปด้วย แล้วก็ส่วนของทีมงานตัดต่อด้วยอย่างนี้
อ่า เอาตรงนี้ก่อนดีกว่ากำลังจะให้ดูว่าคือตอนนี้มันง่ายดายขนาดไหนอันนี้คือระบบอะไรครับ
NVIDIA Canvas ครับ ก็คือต้องใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ เท่านั้นนะถึงจะใช้ได้
อ่าโอเคพอเรามีอ่า NVIDIA Canvas ละโปรแกรมนี้มันช่วยอะไรเรา
ถ้าเห็นก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น ฝั่งแค่ภาพสีที่เราเอาเมาส์ลากๆจิ้มๆเอา
อ่า
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเหมือน เอ ไอ คำนวณมาแล้วจากฝั่งซ้ายว่าเราอยากได้ก้อนหินมาวางตรงนี้อยากได้ท้องฟ้าวางตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือจะเป็นภาพสมจริงเลย
แค่ปัดปาดได้ไหมนะ
ใช่
เริ่มใหม่เลยได้ไหมอยากเห็น
ได้ค่ะ
เริ่มแบบศูนย์เลยอ่ะอันนี้คือภาพล้นๆนะล้นๆไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้มิ้นจะทำภาพอะไรครับ
ตอนนี้หนูจะทำเป็นพื้นก่อนนะคะ
ทำพื้นก่อน
ค่ะ ใช่พื้นให้มันก่อนเองแค่ปาดไปแค่นี้ก็จะได้เป็น
แต่เราต้องต้อง mark ภาพไว้ก่อนไหมว่าเราจะอยากได้อะไรหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะถ้าเกิดอันนี้มันจะเป็นหินใช่ไหมคะเราจะเพิ่มความที่แบบเป็น volume หน่อยค่ะ
เฮ้ยแค่ระบายระบายเนี่ยเหรอ ผมขอ
ใช่
ลอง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 
ลองได้ไหม อ่ะโอเคอ่ะผมกำลังจะทำภาพภูเขาก็คืออันนี้ถูกไหมน้องมิ้น
ใช่ค่ะ
ปึ๊บแล้วเราก็ อ่าปื๊ดปาตรงๆนะปึ๊บปล่อยเป็นภูเขาไกลๆแล้วนะเอ๊ะรู้สึกว่าอยากให้มีภูเขานูนๆสูงๆข้างหลังหน่อยปึ๊บนี่ไง
ค่ะ
นี่ไงนี่ไง มึงไม่ต้องจบศิลปะแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอขอให้มี อาร์ ที เอ็กซ์ พอสองลูกปึ๊บนี่ไง เฮ้ยเริ่มไม่ค่อยเหมือนภูเขาแล้วนะมันเริ่มเหมือนอะไร
ยังเหมือนอยู่ค่ะยังเหมือน
เหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะปั๊บ ฮวงจุ้ยที่ดีหน้าต้องเป็นน้ำหลังต้องเป็นภูเขาถูกไหม
อ่า
น้ำคืออันนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะน้ำแค่แตะน้ำระบายเลยข้างหน้าต้องเป็นน้ำอย่างสวยงามฟึบ ไอ้บ้า อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ
ตรงนี้เป็นฝั่งเป็นโขดหินที่แบบว่าเด็กๆแล้วก็จะยืนอยู่ตรงตรงฝั่งอ่ะ หินคืออันไหนครับ
อันซ้ายล่างสุดค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นโขดหินด้านล่างปึ๊บ อ้าว
ที่สามารถเปลี่ยนสไตล์ได้เลยนะ อันนี้เราเป็นแบบว่ากลางคืนเนาะ
อ๋อเลือกได้กลางคืนกลางวันนี่ไง เฮ้ยโหแล้วก็เคลมได้อีกว่าเราเป็นคนทำเอง อ่ะต้นไม้สักต้น อันนี้คืออะไรอ่ะเธอ
หิมะ
นี่
กลายเป็นภูเขาหิมะ
เป็น กลายเป็นภูเขาหิมะเอสกิโมขึ้นมาทันทีเอาเพนกวินลงได้อีกโอ้โห นี่คือสบายกับเราด้วย คนที่ทำงานด้านนี้อันนี้ไม่ใช่ว่าแค่เรื่องเกมเดี๋ยวเรื่อง
ใช่
stream เดียวนะคนที่ทำงานหลังบ้านอ่ะเจ้านายสั่งอยากได้ภาพสวยๆมาเป็น thumbnail อะไรเงี้ยได้หมดมันโหลดยังไงอ่ะคล้ายๆกับข้างข้างหน้าป่ะครับเหมือนกันใช่ไหมคือใช้ดึงจากตัวการ์ดจอมา
เหมือนกันครับเหมือนกัน ใครที่ใช้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ทุกรุ่นสามารถใช้ได้
อ่ะอันนี้เรื่องของภาพเรื่องของกราฟิกต่างๆที่ง่ายมากๆเดี๋ยวนี้ง่ายจริงๆ
ใช่
แล้วถ้าเกิดคนที่เขาทำงานตัดต่อ
นี่เลยครับเครื่องนี้ครับ
คนตัดต่อเดี๋ยวนี้คือบ่นกันมากถ้าตัดช้าหรือเขาเรียกอะไร render ช้าอย่างเงี้ยหงุดหงิดมากแต่ณปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยครับ ก็คือ footage โฟร์ เค ก็เป็น layer ประมาณเนี้ยครับ
นี่คือ footage โฟร์ เค นะ
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าเป็นการ์ดจอ gen เก่าหรือว่าที่ไม่ใช่ อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน ซีรีส์ขึ้นไปครับ มันจะ render แล้วมันก็จะกระตุกใช่
กระตุก อ่ กระตุกบางทีเราต้องมานั่งไล่เองว่าจุดตรงไหนวิไหนที่เราจะใช้มันก็เสียเวลาเข้าไปอีกอันนี้ถ้ามันลื่นทุกอย่างมันก็ง่ายกับเรา
อันนี้ render ด้วยการ์ดจอทั้งหมดเลยนะครับ preview อะไรก็การ์ดจอ
ใช้การ์ดจอทั้งหมดเลยโชว์ได้ไหมวัดตรงนี้ไปเลยเรากำลังจะ render คลิปที่ตัดเสร็จแล้วระบบ โฟร์ เค นะเดี๋ยวมาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ปกติโปรเจกต์ประมาณนี้ครับมันจะอยู่ประมาณสิบกว่านาที
อ่า
อันเนี้ยประมาณสองนาทีพี่
จากสิบเหลือสองแล้วถ้าเกิดทำเป็นสิบสิบตัวนี่คือ save เวลาไปเยอะเลยนะใช่ป่ะมีเวลาแบบ ออกไปซิ่งซื้อกาแฟจีบหญิงแผนกอื่นอะไรได้เยอะเนาะถูกป่ะไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตรงเนี้ยที่พี่ตุ้ยบอกว่าถ้าเป็นตัวก่อนๆที่ใช้เนี่ยที่มันไม่ใช่ อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยประมาณสิบนาทีถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้เออลื่นเลยมีอะไรทำที่มันง่ายๆแบบเนี้ย
มีเวลาเล่นเกมอีกเนี่ย
ใช่ พี่จิ๊บไม่มาเราก็ปิดหน้าจอ render ไปแล้วเล่นเกมต่อได้ถูกป่ะพี่จิ๊บมาแล้วก็ดึงหน้านี้ขึ้นมาโอ้โหชีวิตดีมาก พูดถึงอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะช่วยเราเวลาทำงานนอกสถานที่นั่นก็คือแล็ปท็อปอ่ะตัวนี้นี่คือยังไงครับ
ผมจะใช้ในการไลฟ์นอกสถานที่ด้วย ตัวนี้เป็น Studio Laptop ของ เอ็ม เอส ไอ ครับ สามารถ touch screen ได้หน้าจอ โฟร์ เค
อ่าแล้วข้างในเครื่องยนต์ของเขาเป็นยังไงบ้างฮะ
เป็นตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า ครับ เจ็ดสิบสอง
โอ้โหเหลือเหลือ
เหลือ
เหลือเหลือเลยตรงไหนก็ได้นะอันนี้ก็คือจะไป stream ข้างนอกเราก็ไม่ต้องยกไอ้พวกนู้นไป
ๆแล้วน้ำหนักพี่ยังเบา
โอ้สบาย
ให้ดูตัวเก่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 โอ้โห โอ้เทียบไม่เห็นเลยเหรอ
ตัวที่ใช้ไลฟ์ตัวเก่า
เอาคือไปเถอะ เอาตัวใหม่เถอะจริงผมว่าอันเนี้ยประมาณสี่เครื่องเลยนะ
ใช่
สี่เครื่องเลยอ่ะ
อันนี้ประมาณสองกิโล
โอ้โหแต่คือโอเคในสมัยก่อนมันก็ต้องมีพวกอุปกรณ์ที่มันใหญ่โตมโหฬารถูกป่ะแต่ณปัจจุบันเนี่ยย่อให้เหลือเท่านี้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
เดี๋ยวนี้เราใช้เป็นฮับอุปกรณ์เชื่อมต่อ
ง่ายกว่า
อันนี้ก็จะมีแบบแค่ Type C อย่างเดียวก็จบแล้ว
อ่าต่อปุ๊บแล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมง่ายๆเลยโอ้ตายมันสะดวกสบายอันนี้คือเหมาะกับคนที่ใช้ทำงาน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะผมแอบเหลือบเห็นอีกตัวหนึ่งตรงนั้นที่เขาวางตรงนั้นน่ะมันเหมือนกันไหม
อ๋อ ตัวนั้นจะมีเรื่องที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี ด้วยก็คือการทำงานที่เป็นเกี่ยวกับภาพอะไรเงี้ย
ครับ อ่านั่นคือตัวนั้น
จะจะให้สีตรงอะไร
ใช่เพราะว่าถ้ามองกันตรงนี้ภาพสีจะต่างกัน
ใช่ใช่
อันนั้นสีสดมาก
ใช่
สีจะตรงกับที่เราต้องการถูกไหมฮะ
ครับผม
การใช้งานไม่เหมือนกันดังนั้นต้องเลือกเอาว่าคุณใช้งานแบบไหน
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้จะเป็น ASUS VivoBook ตัวการ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ครับ แล้วก็ซี
ครับ
พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง เหมือนกัน
โอ
เป็นตั้วเล็กๆพกพา
อันนี้ก็จะเหมาะพวกงานกราฟิก
ใช่
ประมาณนั้นเกี่ยวกับเรื่องภาพเรื่องของสีที่มันเกี่ยวข้องกับสีอะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรประมาณนั้นนะ อ่ะโอเควันนี้ถือว่าเรียบร้อยครบถ้วนนะครับทุกคนได้ได้อัปเดตกันแล้วว่าถ้าเกิดการทำงานคุณเหมาะสมกับแบบไหน
ครับ
ถ้าการ stream เกมคุณเหมาะสมกับแบบไหนนะครับอย่างที่บอกคือถ้าสงสัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องตัดสินใจซื้อก็ได้เข้ามาปรึกษา
ครับ
เจ ไอ บี ก่อน
ใช่
ว่าเอ๊ะตัวไหนเหมาะกับเราไหนคือสามารถพูดคุยได้หมดนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่คัตโตะมากนะครับนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับขอบคุณ
ครับ
NVIDIA ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับแล้วถ้าเกิดมีอัปเดตครั้งหน้าอาจจะเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์ เราจะรีบมาเจอทุกคนเลย
ใช่พี่ต้องมานะห้าศูนย์เนี่ย
ขอบคุณ NVIDIA นะครับขอบคุณ NVIDIA ที่มานะครับ
ครับผม
เจอกันคลิปแรกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผม